ข้อแนะนำในการใช้เครื่องทำลายเอกสาร 1. ผู้ใช้เครื่องทำลายเอกสารควรเลือกรุ่นให้เหมาะสมกับการใช้งานและก็ทำลายเอกสารตามขนาดที่เหมาะสม 2. ห้ามทำลายเอกสารปริมาณมากและก็ต่อเนื่องเป็นระยะเวลานานๆ เพราะจะทำให้เครื่องทำลายเอกสารทำงานหนัก 3. ตรวจสอบกล่องพลาสติกที่รองรับเศษกระดาษว่าเต็มถังหรือไม่ เพราะถ้ากระดาษเต็มถังแล้วก็ควรที่จะนำไปทิ้ง การดูแลบำรุงรักษาเครื่องทำลายเอกสาร ที่สำคัญเครื่องทำลายเอกสารจะมี service จากบริษัทที่เราซื้อเครื่องทำลายเอกสาร เพราะนั้นก่อนมีการใช้งานทุกครั้ง ควรตรวจสอบคู่มือการใช้งานให้ชัดเจน อ่านรายละเอียดให้ชัดเจน หรือแม้กระทั่งเมื่อเครื่องมีปัญหา ควรเรียกช่าง service เข้ามาดูแลเครื่องทำลายเอกสาร เราไม่สมควรที่จะซ่อมเอง และที่สำคัญ เครื่องทำลายเอกสารควรมีการทำความสะอาดหรือมีการตรวจเช็คถังขยะให้เรียบร้อย เพราะเป็นการป้องกันในเรื่องของ ขยะที่อาจจะล้นถังขยะออกมา ข้อควรสังเกตในกรณีที่เครื่องไม่ทำงาน เมื่อเครื่องทำลายเอกสารไม่ทำงาน ข้อควรสังเกตก็คือ ให้เราตรวจสอบปลั๊กว่าเสียบอยู่ถูกต้องหรือไม่ กดดูปุ่มสวิตช์ว่ามีการเปิดมีไฟสีเขียวติดหรือไม่ ใส่กระดาษผ่านเซ็นเซอร์แสงกลางช่องใส่กระดาษหรือไม่ ประตูตัวถังถูกเปิดหรือไม่ ถังเต็มหรือไม่ นั่นนะคะคือวิธีสังเกตว่าเครื่องทำลายเอกสารพร้อมที่จะใช้งานแล้วหรือยัง